สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันอังคารที่ 7 กรกฎาคม 2563 กันนะครับ วันนี้ SET Index ปิดตลาดไปที่ 1,373.22 จุดนะครับ ก็บวกเพิ่มขึ้นมา 0.95 จุดนะครับ หรือว่าเพิ่มขึ้นมาเพียง 0.07% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ก็ถือว่าหนาแน่นทีเดียวนะครับ 82,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับ ซึ่งถ้าว่าเรามาดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนช่วงเช้านี้ดัชนีเปิดตลาดมาปุ๊บก็บวกขึ้นไปได้แรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้อานิสงส์เชิงบวกมาจากทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคนะครับ ทั้งตลาดหุ้นจีนที่เมื่อวานนี้ก็บวกขึ้นไปเกือบๆ 6% นะครับ แล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐเองเมื่อวานนี้ก็ปิดบวกขึ้นไปเยอะด้วยนะครับผมเลยทำให้ช่วงเช้าเนี่ยทางด้านของ SET Index เองก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเนี่ยบวกขึ้นไปเกือบๆ 20 จุดด้วยกันนะครับ แต่ว่าพอเข้ามาสู่ช่วงบ่ายนะครับ ผมก็ดัชนีก็มีการอ่อนตัวกันลงมานะครับ แล้วก็ค่อยๆลดช่วงบวกลงนะครับ แล้วก่อนที่จะ มีแรงเทขายกดดันตลาดมาค่อนข้างแรงในตอนช่วงท้ายๆของการซื้อขายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ที่เปิดตลาดมาตอนช่วงบ่ายของบ้านเรานี้นะครับ ก็อยู่ในแดนลบด้วยนะครับ หลังจากที่ทางด้านของ คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า EC นะครับ ก็มีการ ปรับลด GDP growth นะครับของ ยูโรโซนลงนะครับ ก็ปรับของปีนี้เนี่ยเป็นติดลบมากขึ้นนะครับ ก็คือติดลบ 8.3% นะครับ จากเดิมที่ติดลบ 7.4% นะฮะ แล้วก็ปีหน้านั้นนะครับ ก็คือปรับการ เติบโตการฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับ ผมก็คือ เดิมเนี่ยปีหน้าคาดว่าจะ ฟื้นตัวขึ้นมาได้ 6.1% นะครับ ก็ปรับลงมาเหลือแค่ฟื้นตัวได้เพียง 5.8% เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นยุโรปก็เปิดมาก็แดงเถือกเลยนะครับ แล้วก็ติดลบกันไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านของตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์สก็ลงไปเช่นกันนะครับ ผมก็เลยส่งผลให้ตลาดหุ้นไทยจากที่บวกไปนะครับ 10 กว่าจุดนะ สุดท้ายก็เหลือบวกไม่ถึง 1 จุดนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 บ้านเราในวันนี้ก็ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ โดยในวันนี้นะครับกลุ่มที่กระแสเงินไหลเข้าสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มพลังงานนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างตัว EA แล้วก็ GPSC ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของ กลุ่มของใช้ส่วนตัวและเวชภัณฑ์นะครับ ก็เป็นทางด้านของ STGT นั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มขนส่งนะครับ ก็คือหลักๆออกจากหุ้น AOT นะครับ แล้วก็กลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ ไหลออกจากหุ้น KBank แล้วก็ SCB นั่นเองครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นไซส์ขนาดกลางนะครับผมก็อย่างเช่นทางด้านของ EA นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้แรงนะถึง 9.71% ด้วยกันนะครับอันนี้ก็มีประเด็นนะฮะจากการที่จะ เข้าไปซื้อหุ้นเพิ่มทุนนะครับของบริษัท Next Point นะครับผมซึ่ง Next เองเนี่ยนะฮะวันนี้ก็ราคาหุ้นขึ้นไปชน ceiling เลยนะครับก็คือบวกไป 14.85% ด้วยกันนะครับซึ่ง Next เนี่ยก็เป็น บริษัทที่ประกอบธุรกิจ รถบัสนะครับแบบ EV นะครับผมก็คือทางด้านของ EA เนี่ยนะครับเข้ามา ร่วมทุนด้วยแบบนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยนะครับเสริมเรื่องของการขยายตลาดแบตเตอรี่แล้วก็ทางด้านของรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับก็ถือว่า win-win กันไปทั้งสองฝ่ายนะครับราคาหุ้นก็เลยบวกขึ้นมาได้แรงทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านหุ้น CKP นะครับวันนี้ก็บวกขึ้นไปได้ถึง 7.76% ด้วยกันนะครับก็ consensus นะครับก็ประเมินว่าทางด้านของการชะลอตัวของเศรษฐกิจนั้นน่าจะไม่กระทบต่อเรื่องของอุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าพลังน้ำแต่อย่างใดนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นทุนในการผลิตไฟฟ้านะครับพลังน้ำเนี่ยก็ถือว่าต้นทุนต่ำสุดนะครับเมื่อเทียบกับทางด้านของการผลิตไฟฟ้าในรูปแบบอื่นๆนะครับแล้วก็ประเมินว่าทางด้านของระดับน้ำนะปริมาณน้ำเองเนี่ยก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในตอน ช่วงของ ครึ่งปีหลังของปีนี้นั่นเองนะครับผมก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้น CKP วันนี้ก็ บวกขึ้นมาได้นะครับเกือบๆ 8% ด้วยกัน ตามด้วยหุ้นจำหน่ายมือถือนะครับอย่างเช่นทางด้านของ Com7 นะฮะวันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ 5.08% ด้วยกันนะครับก็ ผู้บริหารนะครับก็ประเมินนะว่าทางด้านของ ยอดขายในครึ่งปีหลังนี้จะโดดเด่นนะครับผมก็นี่นะฮะได้อานิสงส์จากเรื่องของงาน Thailand Mobile Expo นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ มีงานนะครับจัดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผม แล้วก็เช่นเดียวกับทางด้านของตัว JMart ด้วยเช่นกันนะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นบวกขึ้นไปถึง 8.26% ครับ ทางด้านของหุ้น Packaging นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งตัว PTL นะครับก็วันนี้นะฮะก็ราคาบวกขึ้นไปได้แรงนะครับผมก็คือขึ้นไปชน ceiling เลยนะครับ 14.62% ด้วยกันนะครับผมก็ได้ประโยชน์จาก ราคาน้ำมันนะครับที่อยู่ในระดับต่ำนั่นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ตัวเม็ดพลาสติกนั้นราคาถูกลงนะครับแล้วก็มีออเดอร์สินค้านะครับที่เป็นประเภทพวกแผ่นฟิล์มเนี่ยเข้ามาจากต่างประเทศได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยทำให้ทางด้านของหุ้น PTL วันนี้นะฮะก็ขึ้นมาชน ceiling นะครับแล้วก็เป็นอานิสงส์นะครับทำให้ทางด้านของหุ้น AJ Plus นะครับหรือว่า AJ เนี่ยนะก็ ceiling ด้วยเช่นกันนะครับผมก็บวกขึ้นไป 14.55% นะครับเพราะว่าทางด้านของตัว AJ Plus เนี่ยก็ทำธุรกิจคล้ายๆกันกับตัว PTL นั่นเองก็คือทำแผ่นฟิล์มด้วยเหมือนกันนะครับ ทางด้านของ หุ้นนะครับที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะครับก็เป็น หุ้นนะฮะที่ถูกขายไปหลังจากที่ช่วงก่อนหน้าปรับขึ้นมาเยอะนะครับก็อย่างเช่นทางด้านของตัวซูเปอร์นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป 5.77% ด้วยกันนะครับก็ เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับราคาปิดไปบาท4สตางค์นะฮะวันนี้ก็ ลงมาต่ำบาทแล้วนะครับก็อยู่ที่98สตางค์นะครับ แล้วก็ทางด้านของตัว KCE นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นลงไป 5.33% นะครับแล้วก็มีทางด้านของตัวดูโฮมนะครับดูโฮมก็ ราคาหุ้นลงไป 3.33% นะครับแล้วก็ SEC ครับราคาหุ้นก็วันนี้ลงไป 2.56% ด้วยกันนะครับ ส่วนหุ้นกลุ่มธนาคารนะครับก็วันนี้ก็ปรับลงกันหลายหุ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าคาดการณ์ว่างบในไตรมาสที่2นั้นอาจจะ ออกมาไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะครับผมก็ อย่างเช่นด้านของตัว KBank นะครับวันนี้ก็ราคาหุ้นนะก็ลงไปนะครับ 1.89% ด้วยกันนะครับแล้วก็มี KTB ครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 1.9% นะครับ SCB ครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 2.04% นะครับ B ครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 1.73% นะครับแล้วก็ TCAP นะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 2.07% นั่นเองครับ ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่เกริ่นไว้ในตอนแรกนะครับว่าวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นยุโรปก็ปรับลงทุกตลาดเลยนะครับเฉลี่ยก็ติดลบไปนะครับประมาณ 1.3% ด้วยกันนะครับเช่นเดียวกับทางด้านของ ดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับที่ก็ติดลบไป 1.1% ครับ ส่วน Gold Spot นะครับ Gold Spot วันนี้ก็ราคาลงไปเช่นกันนะครับติดลบไป 0.5% นะครับตอนนี้อยู่ที่ 1,775 เหรียญกับอีก60 เซนต์ต่อทรอยออนซ์นะครับราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็ ลงมาเช่นกันนะครับก็คือติดลบไป 1.4% นะครับตอนนี้อยู่ที่ 42 เหรียญกับอีก50 เซนต์ต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ค่าเงินบาทครับวันนี้อ่อนค่าเยอะพอสมควรนะครับอยู่ที่31บาท25สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ